รีวิว iPhone XS Max สองพัน บาทคุ้มไหมนะครับทุกคนผมไม่ได้เครื่องนี้มาได้ยังไงนะ tiktok tiktok เครื่องนี้นะครับมีลูกเพจทักมาปล่อยให้อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมงบ สองพัน บาท จริงๆอ่ะยังไม่ถึง สองพัน นะ ตัวเนี้ยผมซื้อมาในราคา พันห้าร้อย บาทจากลูกเพจนะครับผมแต่แต่แต่ตำหนิโอ้ก็พอสมควรนะครับนี่ดูนะครับตำหนิมีอะไรบ้างหน้าจอครับผมแตกแล้วก็มีจุดดำๆตรงนี้อันนี้คือของหน้าจอและหลังครับผมแตกแบบโอ้โหจริงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอีกอย่างก็คือแบตเตอรี่นะครับเบต้าเจ็ดสิบสามถามว่ายังเล่นได้ไหมก็คือแบตผมลองเล่นดูนะแบตชาร์จแบตเต็มแล้วมาลองเล่นดูไม่ไหลนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นแบตแท้นะแล้วก็ฝาหลังที่แตกนะครับแท้ด้วยจออ่ะดูให้ดูจอดีนะทุกคนอ่ะเปิดสีขาวมันจะเป็นอมเหลืองๆอ่ะซึ่งผมคิดว่าจอแท้ด้วยเนี่ยมันเป็นอมเหลืองเห็นไหมถ้าจอแท้มันจะอมเหลืองนะครับลองสังเกตดูผมก็เลยคิดว่าเครื่องนี้เดิมแน่นอนนะครับเฮ้ยถ้ามันเดิมอ่ะผมรู้ว่าคุ้มมากๆเลยนะจริงๆอ่ะผมไม่อยากเปลี่ยนอะไรออกเลยเว้ยทั้งจอทั้งแบตทั้งฝาหลังอะไรอย่างเงี้ยคือมันเดิมหมดเลยซึ่งผมไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่าของเดิมจากโรงงานคือมันแข็งแกร่งพอสมควรแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าจอสภาพเนี้ยลูกค้าไม่ซื้อผมแน่เลยผมก็เลยว่าจะเปลี่ยนจอเครื่องนี้นะครับแต่แบตกับฝาหลังเอาไว้นี่แหละนะครับผมก็จะปล่อยในราคาที่น่ารักน่ารักละกันนะคุณผู้ชมผมซื้อเครื่องนี้มา พันห้าร้อย ราคาจออีกห้าร้อยนะครับซึ่งผมจะไปซื้อกับเพื่อนนะแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนจอกันนะครับหลังจากเปลี่ยนจอก็จะเป็น สองพัน บาทพอดีเป๊ะและราคาที่ผมจะปล่อยรอดูท้ายคลิปนะครับน่ารักสุดๆต้องมาจับมาจองกันเพราะว่านี่เป็นเครื่องเดิมแล้วมันสวยมากอุ้ยย้อนแสงเครื่องเดิมๆด้วยนะอย่าพลาดกันไปเดี๋ยววันนี้เราไปเอาจอก่อนแล้วกันนะครับ เออนั่นตามทำเอ้ยตากล้องตากล้องกระโปงครับ
โอ้ยหัวต่ำหัวต่ำ
มาโอ้ยทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบนี่ นะครับเราได้มาจอเรียบร้อยนะครับ iPhone XS Max นะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนจอดีกว่า let's go โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนจอกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ตามด้วยแกะน็อตตูดนะครับโอ้ย ชิบหายแล้วแกะอย่างยากเลยน็อตตัวนี้หวานนี่ครับน็อตหนึ่งตัวหวานนะครับดูดินี่ครับออกแล้วแต่ว่ามันยังไม่สุดใช่ไหมเนี่ยมันผมแกะได้ประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าตรงตูดอ่ะคือมันยังติดน็อตตัวเนี้ยยังไงมันก็เอาออกยากซึ่งเราต้องเสียสละจอว่ะคุณผู้ชมเราต้องดึงเลยนะยังไงจอนี้ต้องพังแน่ๆเสียดายว่ะ อ๋อโอเคครับผมเสียสละจอไปที่เรียบร้อยแกะมาเครื่องสวยชะมัดเลยว่ะคุณดูดูเหมือนของเดิมเลยคุณผู้ชมไม่มีรอยนิ้วมือสวยมากสวยมากสวยมากจริงๆเอ่อเอาซ็อกเก็ตออกก่อนนะครับทุกคนโอเคแล้วเราก็มาเรียงไว้นะอย่าให้มันสลับกันเพราะว่ามีตัวยาวตัวสั้นอะไรอย่างนี้นะอ่ะก่อนอื่นเราแกะซ็อกเก็ตแบตออกก่อนนะครับนี่ซ็อกเก็ตแบตอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมต้องเอาซ็อกเก็ตแบตออกก่อนค่อยเอาจอออกนะ ย้ำอีกทีเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่มีกระแสไฟเดินนะครับทุกอย่างจะได้ไม่เสียหายก็ตัวสุดท้ายนะครับ กลิ่นตัวเครื่องใหม่มากเลยกลิ่นแบบโคตรใหม่นะคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นจอเกรดเอ่อเทียบนะครับ งานเทียบไม่ใช่งานแท้นะคุณผู้ชม สู้ราคาไม่หรอกงานแท้ราคาแรงเกินนะ สิ่งที่จะต้องย้ายนะครับ มีแค่ชุดข้างบนนี้ ย้ายแค่นั้นแล้วก็มาใส่ตรงนี้จบอ่ะมาเดี๋ยวทำให้ดู จอใหม่อย่าลืมแกะสติกเกอร์ฟ้าๆออกเลยนะครับ ต้องแกะนะ ก่อนจะใส่จอนะครับ เราต้อง test จอก่อนตลอดนะทุกคน สรุปจอติดนะครับ ปกตินี่โอเค โอเคนะทุกคนผมได้ย้ายมาใส่เครื่องนี้นะแม่งโคตรยากเลยขอโทษคำหยาบด้วยแต่มันยากจริงเหนียวครับธรรมดาแหละจอเดิมเข้าใจอยู่แต่มันเออมันเหนียวอ่ะแกะทีจะขาดทีจะบ้าตายนะครับหลังจากย้ายตัวนี้เสร็จแล้วอย่าลืมแกะ สีฟ้าๆนี่ออกด้วยนะครับผู้ชม โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ได้ไปทำการแก้มาแล้วนะครับนี่นอนตูดออกไปแล้วนะแล้วก็ได้ใส่จอประกอบเป็นที่เรียบร้อยมาเดี๋ยวผมให้ดูสเปคคร่าวๆนะครับว่าเครื่องนี้สวยแค่ไหนนะคุณผู้ชมนี่อ่ะก่อนอื่นเลยดูกล้องนะครับกล้องไม่สั่นดูซูมป้าบป้าบปกติมากกล้องหน้าล่ะครับ โอ้โหกล้องหน้ามันเบลอนะขออภัยด้วยเพราะว่านี่ปิดนี่ปกติแล้วนะคุณผู้ชมของดีของแท้ทั้งๆที่ดูข้างหลังเห็นไหมมันเหมือนมันจะแตกนะแต่ว่าเป็นเป็นขอบเลนๆมันจะแตกนะครับทุกคนนี่แต่ว่ามันไม่แตกนะครับเออก็ยังใช้งานได้ปกติแบตเตอรี่แท้นะครับเบต้าเจ็ดสิบสามนะมีแค่จอเท่านั้นที่เปลี่ยนนะฮะนี่สเปคนะครับ iPhone XS Max นะครับผม iOS สิบแปดจุดเจ็ดจุดสอง และก็ หกสิบสี่ จิกเท่านั้นนะสำหรับเครื่องนี้นะคุณผู้ชมครับอ่ะขอฟังเสียงหน่อยสำหรับเครื่องนี้ลำโพงดีหรือเปล่า โอ้โหอย่างนุ่ม บอกเลยว่าอย่างนุ่ม หืมแจ๋วเลยสแกนหน้าครับยังอยู่นะคุณผู้ชมสแกนหน้ายังสแกนหน้าได้ปกตินะครับผมนี่โอเคตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผมในงบ สองพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเอ้ยตัวเครื่องผมซื้อมาปิดมาจากลูกเพจนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็จอ ห้าร้อย ส่วนอื่นนะครับไม่ได้เปลี่ยนเนาะอ่ะฝาหลังไม่ได้เปลี่ยนนะครับกล้องก็ยังใช้งานได้ปกติเบต้าแบตแบตแท้นะครับเจ็ดสิบสามไม่เปลี่ยนเหมือนกันแล้วก็ฝรั่งนี่ฝรั่งแท้นะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ครับเครื่องนี้ผมปล่อยนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือกำลังมองหา iPhone มือสองนะคุณผู้ชมเปลวแสนดีโมบายและมิวเวียมาศนะครับคุณผู้ชมสองช่องทางนี้เท่านั้นนะเครื่องนี้ปล่อยที่สามห้าศูนย์นะครับโอ้ ใครสนใจทักมาได้เด้อคุณผู้ชมเด้อหมดก่อนไม่รู้ด้วยนะออกไวชิบหายเลยนะคุณผู้ชมเครื่องเสริมนี้ต้องไปจัดกันได้นะครับผมแค่ตอนนี้ฝาหลังตรงเนี้ยหาเคสมาใส่จบเลยนะครับจริงๆสำหรับใครอยากเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนให้ต้องขออภัยด้วยถ้าผมเปลี่ยนอ่ะเอ่อทุนมันจะสูงกว่านี้ฝาหลังราคา เอาเรื่องอยู่นิดนึงนะฮะคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวจากลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณมากฮะโอ้โหกว่าจะทำเสร็จในคลิปเนี้ยโอ้ยน็อตตูดลืมใส่เลย เนี่ยใส่น็อตตูดไปก่อนแล้วกัน